สวัสดีค่ะวันนี้จะแนะนำ AI ในการแปลงข้อความเป็นเสียงพูด จากเว็บไซต์ studio.d-id.com พิมพ์ที่ Google ว่า studio.d-id.com ล็อกอินเข้าด้วยอีเมลของคุณ ใส่รหัส username ในอีเมลของคุณค่ะ จะเข้าในเว็บไซต์ studio.d-id.com ถ้าเราเคยใช้งานแล้วจะเจอภาพเก่าเรา แต่สำหรับผู้ใช้ใหม่ ให้คลิกที่ Create Video แล้วคลิกที่เครื่องหมายบวก ค่ะ คลิกเลือกภาพจากคอมพิวเตอร์ของเรา จะได้ดังภาพที่เราเลือกค่ะ สังเกตเมนูฝั่งขวามือ จะมีให้เลือกภาษาว่าเราต้องการภาษาอะไร เพื่อให้ออกเสียงนั้นๆค่ะ เลื่อนดูเลยค่ะ แล้วเลือกเสียงที่เราต้องการ ดังตัวอย่างเช่นเสียงภาษาไทยเราเลือกไทยค่ะ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการในช่องนี้ค่ะ จากนั้นคลิกสร้างวิดีโอค่ะ คลิก Generate Video ค่ะ ระบบจะประมวลผลรอสักครู่ เราจะได้เสียงจาก AI ค่ะ คลิกทดสอบฟังเสียงค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อ ติ๊ก สวัสดีค่ะ เราชื่อ ติ๊ก มาฟังเสียง AI ที่ทำไว้ค่ะ สวัสดีค่ะฉันสบายดี ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก มาก เมื่อเรามีความสุข ชีวิตจะมีความสุข
Hello, I'm fine. I wish you all a very, very happy. When we are happy, life will be happy. Hello, I'm fine. I wish you all a very, very happy. When we are happy, life will be happy. Hello, I'm fine. I wish you all a very, very happy. When we are happy, life will be happy.
สวัสดีค่ะ เราชื่อติ๊ก เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอเสียงจาก AI ในรูปแบบต่างๆ ได้ เช่นแชร์ไปที่ Facebook Line Instagram สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ เห็นไหมคะไม่ยากเลย เราสามารถประยุกต์ใช้เพื่อการศึกษาได้มากมายค่ะ
Hello, I'm fine. I wish you all a very, very happy. When we are happy, life will be happy.
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะนำเสนอเรื่องราวด้านไอทีเพื่อให้คุณครูได้ไปประยุกต์ใช้ ในการทำสื่อการสอนได้ค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ จากศน.ติ๊ก กัญจนา ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3